คุณคะ ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะนะคะ ถ้าคุณจะไอหรือว่าจะจามกรุณาสวมหน้ากากอนามัยนิดนึงนะคะ หายไวๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ แต่ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น
อ๋อ ไม่ได้หมายถึงอาการครับ แต่เป็นจิตสำนึก
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครอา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 เอา
คนเยอะมากเลยไม่ต้องเซ็นหรอกเออ
ใช่ไม่ต้องเซ็นไหม เออร้อนก็ร้อนอ่ะไปกันเถอะ
เสียเวลา
ร้อนเนาะ
คุณครับคุณครับ คุณไม่เห็นเหรอครับว่าคนอื่นเขาก็ต่อแถวเพื่อเข้าใช้บริการเหมือนกันแต่นี่คุณเดินเข้าหน้าตาเฉยเลยครับ
อ้าวจริงเหรอคะไม่รู้เลยอะค่ะ
ก็รู้ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
หายไวๆนะครับ
ไม่ได้เป็นอะไรอะค่ะ
หมายถึงจิตสำนึกของคุณนะครับ
แรงเหรอ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครอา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 เอา
เอาเลยเอาเลย อันนี้อร่อยอยู่นะ
หวัดดีทุกคนอ้าวสวัสดี
เอ้ามาจากไหนเฮ้ย
แป้งไม่ได้
เฮ้ย ทำไม
ล้างมือมายัง
ฉันยังไม่ได้จับอะไรมาเลย
แน่ใจโหตัวนี้เชื้อโรคมันเยอะนะแป้ง รู้ไหมช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดหนักนะ บางทีแป้งอาจจะไปหยิบจับอะไรมาก็ได้ แล้วเชื้อโรคมันติดมากับมืออ่ะ มันจับอาหารแบบนี้อันตรายนะ
โอเค โอเค ใครใคร
หายไวๆนะ
บ้าไม่เป็นไร
ไม่ หมายถึงจิตสำนึกอ่ะ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครอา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 เอา
เอ่อคุณครับ ช่วงนี้โควิดระบาดช่วยเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ
อ้าวผมเห็นที่มันว่างผมก็เลยมานั่งอะครับ
งั้นหายไวๆนะครับ
อ้าวผมไม่ได้ป่วยนะครับคุณ
ผมไม่ได้ว่าคุณป่วยครับแต่คุณไม่มีจิตสำนึก
เอ้า
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครอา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 
ตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่าย แต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหนตัวเราเท่านั้นที่รู้
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี